สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนจ้า มื้อนี้เจี๊ยบก็จะมาให้แนวทางดีๆอีกคือเก่าจ้าพี่น้องสำหรับพี่น้องที่ยังงงเกี่ยวกับการนำคลิปสั้นมาลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่เด้อจ้าว่ามันมีผลแบบใดต่อช่องของเฮาเด้อจ้าพี่น้องให้พี่น้องมาฟังนำกันเด้อจ้าจ้ะในสำหรับคลิปสั้นหรือคลิปเรียลที่เฮาเอาไปลงแล้วนะจ้าพี่น้อง พี่น้องอย่าอ่า อย่าเอามาลงหรือว่าหนูก็จะบ่แนะนำให้เอามาลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่อีกเด้อจ้าเพราะว่ามันจะเป็นการซ้ำในคลิปคลิปนั้นที่เอามาลงสองรอบแล้วจ้ะพี่น้องอ่ามันจะทำให้ช่องของเราอ่าเป็นช่องที่บ่มีคุณภาพและก็ต้นฉบับน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงของเราเอง ภาพของเราเอง ทุกอย่างที่เรากำกับเองทุกอย่างนะจ๊ะพี่น้องก็อ่าก็บ่แนะนำให้เอามาลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่เด้อจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันเป็นคลิปที่เราเอาไปลงในช่องเรียลไปแล้ว แล้วพี่น้องจะเอามาลงอีกช่องหนึ่งน่ะจ้ะมันมันมันบ่เหมาะสมหรือว่ามันบ่ดีเด้อจ้ะพี่น้องบ่อยากให้พี่น้องมือใหม่เด้อจ้ะเอาไปลงกันนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันจะมีผลเกี่ยวกับการผ่านกฎเกณฑ์โฆษณาไปช้านำหรืออาจจะบ่ผ่านกฎเกณฑ์ง่ายนำเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ให้ระวังกันเด้อจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องมือใหม่แนะนำกันเด้อจ้า ถ้ามีแนวทางดีๆอีกเจี๊ยบก็จะเอามาพูดต่อหรือบอกต่อเพื่อนๆทุกๆคนเด้อจ้า สู้ๆไปนำกันเด้อจ้าพี่น้องทุกๆคน สวัสดีจ้า